สวัสดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง พามาเบิ่งวิธีการฆ่าหญ้านะครับเนาะ วิธีการฉีดหญ้าอยู่คลองพริกนะครับเนาะ นี่ครับ หญ้าของเฮาก็ได้คลุมคลองมันนะครับนี่เนาะ ถ้าเกิดว่าฉีดไปเลยมัน ยาสิพุ่งไปหาต้นพริกนะครับเนาะ เพราะว่า ยาฉีดของเฮาเป็นยาดูดซึมเนาะครับเนาะ ปกติผมจะใช้เป็นยาเผาไหม้นะครับเนาะ พอดีว่ายาเผาไหม้ฉีดไปแล้วมันก็ตาย ตายบ่เกลี้ยงนะครับเนาะ ตายตั้งแต่โตมันถืกนะครับเนาะ ยาเผาไหม้ ผมก็เลยมาใช้ดูดซึมนะครับเนาะ บางคนเพิ่นจะสงสัยอยู่เนาะครับเนาะ ว่าใช้ดูดซึมแล้ว มันจะเป็นผลต่อต้นพริกต้นหยังบ่ ตัวนี้เฮาบ่ต้องฉีดเข้าไปใกล้ต้นนะครับเนาะ นี่ครับ ผ้ายางนี่เนาะ ผ้ายางเฮาก็คลุมมาไกลอยู่เนาะพี่น้อง นี่ครับ คลุมลงมาเลิกอยู่เนาะ จากต้นพริกนะครับ เฮาฉีดถึงแค่นี้เนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าฉีดขึ้นมาจนฮอดเทิงคูมันพี้เนาะ นี่ครับ ฉีดแค่ฮอดตีนผ้ายางเนาะครับพี่น้อง หญ้าสูงๆ หนาๆ แนวนี้นี่ เฮาก็เหยียบก่อนนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ นี่พี่น้อง เหยียบออก เหยียบออกให้มันเป็นจั่งซี้นะครับเนาะ นี่ครับ หญ้างามขนาดพี่น้อง เป็นตาเกี่ยวไปให้งัวเนาะครับเนาะ พอดีว่าบ่มีเวลามาเกี่ยวเนาะครับเนาะ ก็เลยเอายามาฆ่าเลยนะครับ พริกก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะครับเนาะ พอดีฝนเร่งแฮงเนาะครับเนาะ บ่ได้มาฉีดนะครับ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับเนาะ ช่วงนี้ ฝนตกแทบทุกมื้อนะครับเนาะ ทุกมื้อเลยก็ว่าได้นะครับ เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าเฮานี่ก็ ถ้าเกิดว่าฉีดแล้วฝนตกห่ำ ก็หญ้าก็บ่ตายนะครับเนาะ ก็ฉีดไปก็เสียเมื่อยซื่อๆ นะครับ ต้องได้มาซ้ำอีก ครับ หญ้าคลุมขึ้นคลองแนวนี้นะครับเนาะ เฮาก็เอาออกจั่งซี้นะครับเนาะ นี่ครับ ดึงออกจั่งซี้นะครับ ดึงออกบ่ให้มันไปหาต้นพริกนะครับเนาะ ดึง ดึง ดึงเข้ามานะครับ แต่ละคลองก็หญ้ารกแฮงครับพี่น้องนี่ครับ แต่ละคลองเนาะ บ่มีคลองแปนจักคลองเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ เข้ามาก็บ่ได้มาเหยียบมาดึงมาหยังออกนะครับ พอดีเฮาสักหลักพริกแล้วก็ไปเฮ็ดอีกสวนนะครับ ไปคาเฮ็ดอีกสวนหนึ่ง ก็เลยบ่ได้มาสนใจนะครับเนาะ เพิ่งเข้ามาก็เที่ยวไปเที่ยวมาแหละครับเนาะ พริกก็มีเป็นบางต้นนะครับนี่พี่น้อง บางต้นก็บ่ทันมีหน่วยนะครับเนาะ ครับ หน่วยก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์โชครวยทองนะครับนี่พี่น้อง ครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับเนาะ มาครับ ไปเบิ่งถังยาฆ่าหญ้าของเฮานะครับเนาะ นี่ครับ ฉีดคลองพริกนี่ต้องใช้ถังยาฆ่าหญ้าเป็นแบตนะครับเนาะ เป็นแบต เพราะว่ามันบ่แฮงเนาะครับเนาะ เฮาเร่ง เฮาปรับอาการออกการอันนี้ได้นะครับเนาะ การออกการพุ่งของยาได้ หัวฉีดก็เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องนี่ หัวฉีด เพราะว่ามันเป็นหัวแฉกนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าหัวฝอยมันพุ่งไปสะไปนะครับเนาะ เฮาต้องเอาหัวแฉกจั่งซี้นะครับนี่ มาฉีด เพราะว่าหัวแฉกจั่งซี้ มันจะไปตรงนะครับเนาะ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการฉีดนะครับเนาะ ว่าฉีดจั่งใดนะครับ หลังที่เหยียบแล้วนะครับเนาะ นี่ เหยียบออกจากคูมันแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ของฉีดของเฮาก็เป็นหัวแฉกนะครับ มาเบิ่งวิธีมันออกนะครับเนาะ หัวแฉกมันออกจั่งใดนะครับนี่ มันออกเป็นทางตรงจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันออกเป็นทางตรงแนวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ มันออกเป็นทางตรงแนวนี้ นี่ครับ บ่ได้ออกกระจายนะครับ มันออกเป็นทางตรงนะครับเนาะ หัวแฉกของเฮา มาครับ มาเบิ่งบัดนี้ วิธีการฉีดนะครับ ฉีดคลองพริกนะครับเนาะ นี่ครับ บ่ต้องเร่งเครื่องแฮงนะครับเนาะ เร่งค่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเร่งเครื่องแฮง มันปลิวนะครับเนาะ มันปลิว ปลิวไปโดนต้นพริกนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าโดนต้นพริกแล้ว พริกของเฮาก็จะเป็นเหลืองนะครับเนาะ เหลือง อาจตายก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นยาดูดซึมนะครับเนาะ วิธีการแกว่งก็แกว่งไปบ่แฮงนะครับเนาะ พอแต่ถืกผ้ายางเล็กๆ น้อยๆ อย่าให้มันขึ้นเทิงผ้ายางนะครับ บัดนี้วิธีการฉีดก็จะยกสูงนะครับเนาะ เป็นยกพอแต่หวิดหญ้านะครับ นี่ครับ การยกก็ยกพอแต่หวิดหญ้าแนวนี้นะครับ แดดแฮงพี่น้อง อาจจะเป็นเหลื่อมๆ นิดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันแดดนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ พุ้นละครับ จนสุดพุ้นนะครับเนาะ ครับ หลังจากที่ฉีดแล้วนะครับเนาะ ยาฆ่าหญ้าในร่องพริกนะครับ หลังจากที่ฉีดแล้วประมาณอาทิตย์นะครับเนาะ ครับ หญ้าก็กำลังเหลืองๆ นะครับเนาะ ก็เหลืองบ่ทันแฮงนะครับ มีอยู่สามไฮ่นะครับเนาะ เพราะว่าเราปลูกอยู่ไฮ่นาครับ มีอยู่สามไฮ่ ไฮ่แรกหมู่อยู่เทิงครับ อยู่ใต้ป่าข้าวโพดนะครับเนาะ กำลังฉีดนะครับเนาะ แต่ว่าไฮ่นี่ฉีดไปแล้วประมาณอาทิตย์นะครับ ยังอีกไฮ่ที่สองของเขา เอ้ย ไฮ่ที่สามอยู่ลุ่มนะครับเนาะ ฉีดก่อนนะครับเนาะ ครับ ความงามของพริกก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ หม่องงามหม่องบ่งามนะครับเนาะ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งไฮ่ที่ฉีดไปก่อนนะครับเนาะ ไปก่อนหมู่นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับเนาะ นี่ครับ หญ้ากำลังตายลงนะครับเนาะ อาจจะสั่นๆ แหน่เนาะพี่น้อง ครับ เป็นบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับเนาะ นี่พี่น้อง หญ้ากำลังตายลงนะครับเนาะ พริกก็บ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำหึมนะครับเนาะ น้ำหึมบัดนี้ น้ำมันบ่ตกนะครับ มันขังอยู่นำข้างผ้ายางซั่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าพื้นที่เฮามันบ่ชันนะครับเนาะ มันเป็นพื้นที่อยู่ไฮ่นานะครับ ไฮ่นามันเพียงนะครับเนาะ มันเปล่งบ่ออกนะครับ ครับ พี่น้องท่านใดอยากลองเอาไปฉีด เอาไปพ่นเบิ่งกะลองเบิ่งนะครับเด้อ ได้ผลอยู่ครับนี่ บ่แม่นว่าได้ผลตั้งแต่ยาเผาไหม้นะครับ ดูดซึมก็ได้คือกันครับนี่ ต้องฉีดระวังแน่เนาะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเผาไหม้นี่ก็บ่ค่อยระวังปานใดนะครับเนาะ เพราะว่าเผาไหม้นี่มันถืกหม่องใดมันก็ไหม้หม่องนั้นครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ